สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาทำบัวลอยน้ำขิงใบเตยกันค่ะ แป้งเหนียวนุ่มไส้กลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือว่าประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำใบเตยค่ะ อยู่ที่ครึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยนะคะ แล้วก็ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ เราก็จะนวดแป้งให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ใช้มือในการนวดแป้งค่ะ เราก็จะนวดแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แป้งมันลงไปนะคะ อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นวดแป้งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ พอเรานวดแป้งจนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ อันนี้ก็หาฝาหม้อปิดไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำไส้กันก่อนนะคะ เราก็จะมีงาดำคั่วโขลกละเอียดค่ะ ห้าสิบ กรัม แล้วก็จะมีงาขาวคั่วโขลกละเอียดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม ถั่วลิสงคั่วแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ สี่สิบ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ นำไปบดให้ละเอียดค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำอุ่น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็ผสมนะคะ ไส้ทั้งหมดค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะ เราจะนวดจนกว่าส่วนผสมต่างๆนะคะ สามารถปั้นได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ไส้ของเราก็สามารถปั้นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั้นไส้กันค่ะ เราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ ขนาดตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ปั้นแล้วก็ขึงให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้ในจานไว้ก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าทำขายแล้วก็สามารถใช้ตราชั่งนะคะ ในการชั่งน้ำหนักให้ปริมาณเท่าๆกันค่ะ จะได้ลูกเท่าๆกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นแป้งกันเลยค่ะ แล้วก็ปั้นแป้งนะคะ ขึงเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ ทำเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็นำไส้ค่ะ มาหุ้มให้มิดค่ะ แล้วก็ขึงให้ลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้ที่จานค่ะ จานแล้วก็ใส่แป้งนวลลงไปด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดจานค่ะ หรือว่าติดภาชนะของเราได้ค่ะ ขนาดบัวลอยนะคะ ก็ตามชอบของเราเลยค่ะ แต่ว่าย้ำนะคะ อย่าให้แป้งหนามากจนเกินไปค่ะ ถ้าแป้งมันหนาไปแล้วก็บีบออกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็คลึงๆให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปั้นบัวลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะมาทำตัวน้ำขิงก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวบัวลอยเราจะมาต้มทีหลังค่ะ เราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่สามถ้วยตวงนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำค่ะ ไปต้มให้เดือดก่อนค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ใช้เป็นขิงแก่ค่ะ บุแล้วก็นำหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ประมาณสองร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำขิงค่ะ ใส่ลงไป เราก็จะต้มประมาณสิบนาทีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเผ็ดกว่านี้นะคะ ก็สามารถต้มให้นานกว่านี้ได้ค่ะ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ วันนี้แอดก็ต้มประมาณสิบนาทีพอค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากรองด้วยกระชอนค่ะ เราจะเอาเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะคะ โอเค ก็ได้น้ำขิงตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันค่ะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ อยู่ที่ห้าสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดงนี่ที่เรากินกับเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ อยู่ที่ยี่สิบห้ากรัมค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มบัวลอยกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานไม่หมดนะคะ แนะนำค่ะ นำใส่กล่องไว้ค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ในช่องฟรีซค่ะ สามารถเก็บได้หลายวันเลยนะคะ อันนี้เราก็ทานไม่หมดก็สามารถใส่กล่องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ แช่ในช่องฟรีซค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มบัวลอยกันนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่บัวลอยลงไปค่ะ เราจะต้มบัวลอยให้สุกเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะบัวลอยก็ลอยน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งของบัวลอยของเรานะคะ นุ่มขึ้นค่ะ โอเค อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักในน้ำเย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเสิร์ฟกันเลยค่ะค่ะ แล้วก็นำบัวลอยนะคะ ใส่ในถ้วยไว้ค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำขิงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ บัวลอยน้ำขิงใบเตยของเรานะคะ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองตัดให้มาออกมาให้ดูสักหนึ่งลูกนะคะ ก็จะตัดให้ดูข้างในค่ะ ว่าตัวแป้งจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะไส้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลองชิมนะคะ อืม แป้งนุ่มแล้วก็บางแล้วก็ไส้เข้มข้นกำลังพอดีค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ตัวน้ำขิงนะคะ ก็จะไม่หวานมากจนเกินไป แล้วก็ไม่เผ็ดมากจนเกินไปค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ